สวัสดีค่ะนักเรียนใน EP ที่ 2 นี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้ทฤษฎีบทของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มกันนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเรียนครูจะให้เวลานักเรียนได้เตรียมสมุดกับปากกาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ให้ได้ดีนั้น นักเรียนจะต้องเขียนและคิดตามไปด้วยค่ะ จึงจะเกิดความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนได้เตรียมตัวสักแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาศึกษาทฤษฎีบทของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มก่อนนะคะ ให้ ab เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์และ mn เป็นจำนวนเต็มนะคะ จะได้ว่านะคะข้อที่ 1 นะคะ a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n นะคะ จะเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ค่ะ สังเกตท่าฐานเหมือนกันนะคะ ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง mn ค่ะ ให้นำเลขชี้กำลังมาคูณกันเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ จะเท่ากับ a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n สังเกตคล้ายๆลักษณะการแจกแจงเลขชี้กำลังเข้าไปทุกตัวในวงเล็บนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ จะเท่ากับ a ยกกำลัง n ส่วนด้วย b ยกกำลัง n ค่ะ คล้ายๆกับข้อที่ 3 นะคะ แจกแจงเลขชี้กำลังเข้าไปทั้งเศษแล้วก็ส่วนนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ a ยกกำลัง m ส่วน a ยกกำลัง n นะคะ จะเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n นะคะ ถ้าฐานเหมือนกันนะคะ ถ้าหารกันนะคะ ให้นำเลขชี้กำลังจากตัวล่างย้ายขึ้นมาลบนะคะ ตัวบนค่ะ หรือว่าตัวเศษนะคะ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เราจะมาศึกษาตัวอย่างที่ 1 กันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ จงเขียน 2 ยกกำลัง 7 คูณ 4 ยกกำลัง 5 ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ และเลขชี้กำลังทุกจำนวนมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ จะได้นะคะ 2 ยกกำลัง 7 คูณ 4 ยกกำลัง 5 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 7 คูณ 2 ยกกำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลัง 5 นะคะ เปลี่ยน 4 เป็น 2 ยกกำลัง 2 นะคะ จากทฤษฎีบทข้อที่ 2 ค่ะ จะได้ 2 ยกกำลัง 7 คูณด้วย 2 ยกกำลัง 2 คูณ 5 นะคะ จะได้ 2 ยกกำลัง 7 คูณ 2 ยกกำลัง 10 ค่ะ และจากทฤษฎีบทข้อที่1นะคะ เลขยกกำลังที่มีฐานเท่ากันนะคะ ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันเลยนะคะ จะได้เป็น2ยกกำลัง7บวก10ค่ะ หรือเท่ากับ2ยกกำลัง17นะคะ ต่อไปเราจะมาศึกษาตัวอย่างที่2กันนะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ จงเขียน3ส่วน4ยกกำลัง5คูณ16ยกกำลัง4ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายและเลขชี้กำลังทุกจำนวนมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ จาก3ส่วน4ยกกำลัง5คูณ16ยกกำลัง4นะคะ และจากทฤษฎีบทข้อที่4นะคะ จะได้3ยกกำลัง5ส่วนด้วย4ยกกำลัง5ค่ะ ข้อสังเกตนะคะ เสริมมา1การแจกแจงเลขยกกำลังเข้าไปทั้งเศษและส่วนค่ะ จากนั้นให้เปลี่ยน16นะคะ เป็น4ยกกำลัง2นะคะ ก็จะได้เป็น4ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง4นะคะ ต่อไปนะคะ จากทฤษฎีบทข้อที่2นะคะ จะได้เป็น3ยกกำลัง5ส่วน4ยกกำลัง5คูณด้วย4ยกกำลัง2คูณ4นะคะ เน้นนะคะจากทฤษฎีบทข้อที่2นะคะ จะได้เป็น3ยกกำลัง5คูณ4ยกกำลัง8นะคะ ส่วนด้วย4ยกกำลัง5ค่ะ และจากทฤษฎีบทข้อที่5นะคะ จะได้เป็น3ยกกำลัง5คูณ4ยกกำลัง8ลบด้วย5นะคะ สังเกตนะคะถ้าฐานเหมือนกันนะคะ การหารกันของเลขยกกำลังนะคะ ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ จะได้เป็น3ยกกำลัง5คูณ4ยกกำลัง3ค่ะต่อไปเราจะศึกษาตัวอย่างที่3กันนะคะ จงเขียน6ยกกำลัง2คูณ5ยกกำลัง3ส่วน2ยกกำลัง3คูณ3ยกกำลังลบ2ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายและเลขชี้กำลังทุกจำนวน มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ จากโจทย์นะคะเราจะพบว่ามีเลข6นะคะ เลข2ค่ะ เลข3ค่ะ ซึ่งมีความสัมพันธ์กันนะคะ เราสามารถเปลี่ยน6เป็น2คูณ3ได้นะคะจากทฤษฎีบทข้อที่3นะคะ จะได้2ยกกำลัง2ค่ะ คูณ3ยกกำลัง2นะคะ ให้นักเรียนดูที่เลข2ยกกำลัง2นะคะ และ2ยกกำลัง3ค่ะ จากทฤษฎีบทที่5นะคะ ก็จะได้เป็น2ยกกำลัง2ลบ3ค่ะ และเช่นเดียวกันค่ะ ให้นักเรียนดูที่เลข3ยกกำลัง2นะคะ และ3ยกกำลังลบ2ค่ะ จากทฤษฎีบทที่5นะคะ จะได้เป็น3ยกกำลัง2ลบด้วยลบ2นะคะ จะได้เป็น2ยกกำลังลบ1ค่ะ คูณที่3ยกกำลัง4นะคะ ลบลบเป็นบวกนะคะ จากบทนิยามนะคะ a กำลังลบ n ค่ะ เท่ากับ1ส่วน a กำลัง n นะคะ เมื่อ a ไม่เท่ากับ0นะคะ ดังนั้นจะได้1ส่วน2นะคะ คูณ3กำลัง4นะคะ คูณ5กำลัง3นะคะ หรือ3ยกกำลัง4นะคะ คูณ5ยกกำลัง3ค่ะ ทั้งหมดส่วน2นะคะ ต่อไปเราจะมาศึกษาตัวอย่างที่4กันนะคะ ให้ x y และ z นะคะ เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์ จงทำให้ x z ส่วน y ทั้งหมดยกกำลัง3คูณ 2y ยกกำลัง 2x ทั้งหมดส่วน z อยู่ในรูปอย่างง่าย และเลขยกกำลังทุกจำนวนมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ จากโจทย์นะคะ และจากทฤษฎีบทข้อที่4นะคะ จะได้ เท่ากับนะคะ x z ทั้งหมดยกกำลัง3นะคะ ส่วน y ยกกำลัง3นะคะ ตัวคูณเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ จากทฤษฎีบทข้อที่3ค่ะ จะได้เป็น x กำลัง3 z กำลัง3นะคะ ตัวคูณเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ จะได้เป็น2นะคะ x ยกกำลัง3บวก1นะคะ ที่มาจากทฤษฎีบทข้อที่1นะคะ เลขชี้กำลังที่มีฐานเหมือนกันนะคะ ถ้าคูณกันนะคะ ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ต่อไปนะคะ y ค่ะ จาก y ยกกำลัง2นะคะ และ y ยกกำลัง3ค่ะ จากทฤษฎีบทข้อที่5นะคะ เลขชี้กำลังที่มีฐานเหมือนกันนะคะ หารกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ ดังนั้นก็จะได้เป็น y ยกกำลัง2ลบ3นะคะ ต่อไป z ค่ะ จาก z ยกกำลัง3นะคะ และ z ยกกำลัง1นะคะ และจากทฤษฎีบทข้อที่5นะคะ เลขชี้กำลังที่มีฐานเหมือนกันนะคะ ถ้าหารกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ จะได้เป็น z ยกกำลัง3ลบ1นะคะ จะได้เท่ากับ 2 x ยกกำลัง4นะคะ y ยกกำลังลบ1นะคะ z ยกกำลัง2ค่ะ จากบทนิยามนะคะ a กำลังลบ n เท่ากับ1ส่วน a กำลัง n นะคะ เมื่อ a ไม่เท่ากับ0นะคะ ดังนั้นจะได้นะคะ y ยกกำลังลบ1จะกลายเป็น1ส่วน y นะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 2 x ยกกำลัง4 z ยกกำลัง2ทั้งหมดส่วน y นะคะ จากการศึกษาข้างต้นต่อไปครูจะให้นักเรียนได้ตรวจสอบความรู้ความเข้าใจของตนเองนะคะ โดยการทำแบบฝึกหัดจากปัญหาต่อไปนี้ค่ะ และเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้เรียนส่งคำตอบไปยังฟอร์มที่อยู่ใต้ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ และอย่าลืมส่งแบบฝึกหัดจากการแก้ปัญหานี้ ที่นักเรียนเขียนลงในสมุดไปยัง Classroom ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ